ก็เป็นวิธีสวยด่วนที่อันตราย
อืม
มากๆเลยค่ะนะคะ ก็มีการเตือนอยู่ในเพจของหมอแล็บแพนด้า
ครับ
นะคะ บอกอย่าเอายาทาเล็บมาทาฟันนะ เพราะว่ามีการเขาเขาได้ข้อมูลมาว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าตามงานประกวดเนี่ย ก็จะเอายาทาเล็บเนี่ยมาทาฟันให้กับน้องนางงามที่จะขึ้นเวทีเหมือนประมาณว่าจะได้ขาวทันใจฟันขาวแล้วหน้าก็จะได้เด้งเป็นจุดเด่นสวยงามนะคะ
อืม ๆ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยาทาเล็บเนี่ยอันตรายมากจริงๆ มันเต็มไปด้วยสารอันตรายหลายตัว มีสารก่อมะเร็งด้วย แล้วห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาด
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยที่ขอยกตัวอย่างให้ฟังก็คือไดบิวทิลพทาเลต ตัวเนี้ยเขาเอามาใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตสี ยาฆ่าแมลงแล้วก็พลาสติก
อืม ครับ
คือเอาไปใส่ในยาทาเล็บมันจะทำให้ทาง่ายมีความยืดหยุ่น ของพวกนี้เอาเข้าปากไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็ง ใครท้องอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ลูกพิการแต่กำเนิดเลย ใครที่ให้นมบุตรตั้งครรภ์ก็ไม่ควรใช้
อ๋อ
มันจะทำให้มีความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์